ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้ะแม่
เขาเรียกพลังรักไรอันนี่
พลังรัก
พลังรักพลังรักเติมได้ตลอด
พ่อแม่กัดกันคืออะไร อุทานพ่อแม่กัดกัน
บอกแล้วอย่าทำให้แม่ตกใจ
อืม ทายมาทายมา
และ ดีนะที่คนเป็นหนักๆอยู่ทางนู้น
สวยๆสิสวยแล้วเนี่ย โอเค
เราก็ชอบแหย่เขาอะ
โอเค ชอบใหญ่กระเซ้าเย้าแหย่กัน
เห็นแม่ยิ้มแม่ก็มีความสุข
รักกันหยอกกัน ขอบคุณครับแม่
โอ้ขอบคุณครับ
ถูกใจ
ขอบคุณครับ
แม่บอกว่าใส่เสื้อถูกใจแม่มาก จะขายต่อก็เกรงใจไม่ใช่ของหนูแม่ ขอบคุณครับยืมเข้ามาเหมือนกัน ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ขายหมดสิอะไรเป็นเงินเป็นทองหมด
อืม
จับมือไหมล่ะ นี่ นี่ไง คอนเซปต์คงคอนเซปต์ อะไรเป็นเงินเป็นทองหมดขอบคุณครับ
ก็ ลูดให้ดีนะฮะ เดี๋ยวลูดผิดวงนะครับผม
นั่นแหละหลุดผิดวงอะสิเราก็ภาวนาให้หลุดอยู่
อ๋อ เราก็ลุ้นอยู่
ขอบคุณครับครับแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับโอ้โหต่อคิวกันมาเลยนะ
ครับผม ก็ขอบพระคุณทุกรางน้ำใจที่มอบให้กับน้องไรอันนะครับแล้วก็
ครับ ครับผม
ขอบพระคุณรางน้ำใจที่มอบให้ผมด้วยนะฮะ
ใช่ฮะ
ผมจะเอาไปทำบุญที่บ้านบางแคให้หมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าแม่ผมอยู่ที่นั่นนะครับผม
อ่าแปลว่าพี่โอเนี่ยคนกตัญญูเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
ครับ ครับผมกลัวแม่เหงาพาแม่ไปอยู่บ้านพักคนชรา
ขอบคุณครับ ใช่ใช่ใช่ดีแล้วชีวิตดีงามต่อจากนี้ ชีวิตโอเคเลย
ครับผม
ครับโอเคตกลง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 
โอเคแปลว่าอะไรอ๋อ
ขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อจ้ะ
ครับผม
ถอดแหวนให้ถูกนะไม่งั้นถ้าผิดวงไม่คืนนะแม่ ให้แล้วให้เลยนะ
และช่วงนี้ทองกำลังขึ้นด้วย
นั่นนะสิโอ้โหเนี่ยตาวาวมากเลย
อืม อืม
ขอบคุณครับ มาเพลงมาได้เลยฮะ